เอาละสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมปังวานะครับวันนี้อยู่เกม PUBG Mobile นั่นเองครับซึ่งกลับมา comeback กันอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งห่างหายไปนานจากวงการเกมฟรีเอ่อไม่ใช่ Free Fire สิ PUBG ก็ หายไปเนี่ยประมาณสักประมาณ สอง สอง สาม ปีได้นะครับ นะใครไม่เชื่อก็กลับไปดู กลับไปดูที่ไหนดีเนี่ย ช่องเก่าผมอะ่ะมันจะมีอยู่ที่ผมเคย stream PUBG Mobile อยู่นะมันก็นานแล้วแหละก็วันนี้ก็รหัสรหัสเดิมนะ รหัสเดิมเลเวลสี่สิบนะครับชื่อ Escaded นะครับตัวนี้เลยโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปเล่นโหมดคลาสสิกนะครับไปโหมดทีมนั่นเอง
One eternity later.
อืมมันมันอาจมายิงเพื่อนผมเนี่ย คุณพลาดแล้ว พลาดอย่างใหญ่หลวง แล้วเพื่อนผมอยู่ไหนวะน่ะ โอ้โหอยู่นู่น โคตรไกลไกลสุดๆอะ ไกลจัดๆเลยเฮ้ยระเบิดเลสโซนเบาได้เบานะเบาได้เบานะ เบาได้เบา เบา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 ได้เบา ไปก่อนนะว่า พูดถึงเนี่ยเราสามารถขับรถแล้วก็ชนคนได้นะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องลงไปยิงอ่ะ มาปะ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  บีบตาเรียกซะหน่อย เร่งความเร็วสุดกำลัง เฮ้ยใครยิงอ่ะเฮ้ยใครยิงอ่ะไอ้ใจเออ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 ใครมายิงอ่ะโอ้โหใจเย็นดิพี่โอ้โหเร็วไอ้ผมมึงมาเข้ามาเล่นใหม่นะเฮ้ยรถผมระเบิดนะผมเข้ามาเล่นใหม่อ่ะพี่ใจเย็นครับผมอย่าเพิ่งเล่นผมในล้อผมระเบิดโอ้หลังเข้ากี่ตัววันเนี้ยรถระเบิดรถระเบิดบอกว่ารถระเบิดไอ้ยิงใคร เออเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านไงวะรถชนเออ เออ เพื่อ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อ ถามจริง เพื่ออะไรอ่ะยิงลุมผมกันอ่ะอะไรอ่ะเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่แล้วเจอแต่โอ้โหตัวก็เดือดเลยโอ้ซีหนึ่งโอ้ไม่ไหวเลยโอ้